นี่ค่ะทุกคน มันหวานญี่ปุ่นแปลงนี้นะคะ เป็นเหลืองคุริโคกาเนะนะคะ ออกปีใหม่นี้แน่นอนทุกคน ไหนมาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะพาดูหัวน้อง
กำลังช่วงขยายหัว
ดินกำลังแตกเลยค่ะทุกคน
ดินกำลังแตก
ดิน
กำลังช่วงขยายหัว
ดินกำลังแตกเลยนะคะนี่ได้กินปีใหม่แน่นอนทุกคนอดใจรออีกประมาณ ไม่เกินสามสิบวันค่ะทุกคนค่ะ
นั่นปีใหม่แน่นอน
ปีใหม่นะคะ ประมาณมกรานะ ต้นปีเลยนะทุกคน
ต้นปีแน่นอน น้องกำลังน้องกำลังลงหัวกำลังขยายหัวอ่ะทุกคนมาดูกันแหละ
อ่ะไปดูหัวมันกันมา โอ้โห
กำลังลงหัวทุกคน ใจก็อยากขุดนะ แต่อายุยังไม่ได้
อยากขายมากลูกค้าถามทุกวัน
นะคุณลูกค้ากำลังขยายให้ให้เวลาน้องหน่อยนะ <laughs> นะครับ อันนี้ปลูกแบบข้ามหนาวจริงๆคุณลูกค้า ปลายฝนต้นหนาว นี่คุณลูกค้าดู นี่คือลักษณะ นี่ครับกำลังขยายหัวกำลังเบ่งเห็นไหมดินกำลังแตก กำลังเบ่ง ดินกำลังแตกคุณลูกค้า นะครับ ดินกำลังแตกโอ้ไม่อยากกลัวเลย <laughs> นะครับคุณลูกค้าดู วันนี้
มันหวานปลอดสารมาตรฐาน จี เอ พี นะทุกคน
ทุกคนนะครับ รอหน่อยนะ ปีใหม่ได้ทานแน่นอนนะครับ ฝากด้วยนะครับ แปลงนี้ ไม่เยอะ แปลงนี้ไม่เยอะ ลงไปประมาณ พันห้าร้อยยอด พันห้าร้อยยอดนะ คุณลูกค้าได้ห้าร้อยโลก็ถือว่าคุ้มที่สุดแล้ว
<laughs> มีไม่เยอะนะทุกคนใครสนใจรอได้เลยนะคะ
นะ มันไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวว่าแปลงนู้นออกเยอะแน่นอน แปลงนู้นสองพันยอด สองพันกว่ายอดนะคุณลูกค้า
เดี๋ยวไปดูแปลงโนกัน
ได้ครับ มาจิ๋วเร็วลุก